ประชาชนต้องอยู่กับประเทศชาติครับ สิ่งที่นักการเมืองทำถูกเราชื่นชม สิ่งที่นักการเมืองทำดี เราชื่นชม นักการเมืองดีๆเราต้องรักษาเราต้องสนับสนุน นักการเมืองไม่ดีเราต้องกำจัด ช่วงเวลาที่จะกำจัดได้ดีที่สุด คือช่วงของการเลือกตั้งนี่แหละ ไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับ เวลานี้มันเกิดกระแสไวรัลในพื้นที่ภาคใต้ กับประโยคหรือวลีที่ว่าประชาธิปัตย์ สมบัติพ่อเฒ่า คลิปนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนที่ป้ายหาเสียง ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็พูดประโยคนี้ ผิดถูกอย่างไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันดูคลิปนี้กันก่อนครับ
ไม่ปัดพลื้อขึ้นมาลาวะมึง
อ๋อเรากดตายก็กำลังรณรงค์ว่ากินเบ็ดแต่ไม่กินเหยื่อนี่ประชาธิปัตย์ต้องบัตรพอเต้ากู
มันมีสองวลี กินเหยื่อแต่ไม่กินเบ็ด มึงเอาเงินมาให้กูกูรับกูไม่เลือกมึง นี่เรียกว่ากินเหยื่อแต่ไม่กินเบ็ด เงินคือเหยื่อที่เกี่ยวปลายเบ็ดกูงับ เฉพาะเหยื่อ แต่กูจะไม่เอาคอกูไปติดเบ็ดมึงหรอก ถามว่าสะใจไหมสะใจ แต่มันไม่ต่างอะไรจากที่เมื่อกี้ผมด่าสุทินคลังแสง เรื่องรับเงินหมาแล้วกาเพื่อไทย มึงหมากันหมดแหละ ถ้าเราต้องการสร้างการเมืองที่สุจริตต้องไม่รับเงิน อย่าอ้างความชอบธรรมที่จะรับเงิน อย่าทำเหมือนแบบว่าอุ้ยเราฉลาดเรากินเหยื่อแต่เราไม่ติดเบ็ด ทันทีที่ประชาชนทำอย่างนั้นนักการเมืองรู้ว่าเงินยังมีโอกาสซื้อได้ เพียงแต่ว่าไม่ได้ทุกคันเบ็ดเท่านั้นเองแต่ซื้อได้ประชาชนยังเอาเงินอยู่ เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือ มึงอย่าดูถูกกูด้วยการเอาเงินมาซื้อกู ถูกปะ เพราะฉะนั้นวลีเรื่องกินเหยื่อไม่กินเบ็ดไม่ต่างจาก สุทินคลังแสงบอกรับเงินหมากาเพื่อไทย มึงจะหมากันหมดและประเทศก็จะหมาไปด้วย เมื่อไรการเมืองจะดีกว่านี้ล่ะถ้าเรายังหาข้ออ้างความชอบธรรมที่จะรับเงินของนักการเมืองอยู่ ถูกไหมฮะ ส่วนวลีว่าประชาธิปัตย์สมบัติพ่อเฒ่าเอาละมันเป็นความผูกพันในพื้นที่ แต่ถามว่ามันเป็นเหตุผลพอที่จะเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเพียงเพราะมันเป็นสมบัติของพ่อไหมไม่ใช่ ลองถามว่าวันนี้มันเป็นพรรคการเมืองที่สุจริตไหม วันนี้มันเป็นพรรคการเมืองที่มีนโยบายไม่เป็นอันตรายต่อการเงินการคลังและตอบโจทย์ปัญหาประชาชนไหม และพรรคการเมืองนั้นๆจะเป็นสมบัติพ่อเฒ่าหรือไม่เป็น คัดคนดีๆ สะอาด มาเป็นตัวเลือกเพื่อจะเป็นตัวแทนของเราหรือไม่ อันนี้ต่างหาก ที่สำคัญกว่า วันนี้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงไปที่ตลาดแสนตุ้ง จังหวัดตราด ไปพร้อมกับสาธิตวงหนองเตยและสาธิตปิตุเตชะ รองหัวหน้าทั้งสอง พร้อมด้วยนายธีระสลักเพชร อดีตสสตราดอดีตรัฐมนตรี ไปพบปะพี่น้องประชาชนที่ตลาด เพื่อจะช่วยนายปรีชาวิทย์ฉิมพกา ผู้สมัครสสตราดเบอร์ 7หาเสียง นายอภิสิทธิ์ปราศัยย่อยบนรถแห่ว่าขอบคุณพี่น้องชาวตราดสำหรับมิตรภาพที่ผูกพันกันมาอย่างยาวนานและเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ถึง 20 วัน ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์มุ่งมั่นที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ สำหรับสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ชาวตราดได้รับผลกระทบ แม้ขณะนี้สถานการณ์จะคลี่คลายไประดับหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตนเป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องว่าประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในช่วงนั้นควรจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาโดยเร็ว เราในฐานะพรรคการเมืองไม่ติดใจถ้ารัฐบาลจะใช้งบกลางในการเร่งรัดเรื่องเหล่านี้ วันนี้ที่ต้องมาบอกว่าเหลือเวลาไม่ถึง 20 วันจะมีการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์หวังว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประชาชนและประเทศได้ วันนี้บ้านเมืองเศรษฐกิจสังคมมีปัญหามาก เรื่องใหญ่ก็คือติดหล่มปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งตามมาด้วยการไปทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุน ความไว้วางใจต่อระบบยุติธรรม ที่ทำให้ชีวิตประชาชนมีปัญหากว่า 10 ปี ทั้งนี้มีสิ่งที่ประชาชนเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากเรา เอาคนมุ่งมั่นตั้งใจคนซื่อสัตย์สุจริต เข้าไปปราบปรามการทุจริตและไล่ทุนเทา นายอภิสิทธิ์บอกว่าตนเข้ามาทำงานช่วงสั้นๆและยังไม่มีอำนาจ สามารถแกะรอยเส้นทางการเงินและธุรกรรมที่ต้องสงสัยเกี่ยวกับทุนเทา จากนั้นไปยื่นกลต.สำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กับปปง.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ถ้าหากเราเป็นรัฐบาล เราจะทำงานได้รวดเร็วขึ้น เรื่องอุปสรรคเรื่องคนเรื่องกฎหมายจะดำเนินการเฉียบขาดจริงจังทันที และจะเดินหน้าสร้างบ้านเมืองสุจริต ปราบทุจริตครบวงจร เปลี่ยนกฎระเบียบการติดต่อราชการ อนุญาตให้ราชการไม่ให้ราชการเรียกเงินจากประชาชน เปิดเผยข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างให้ประชาชนตรวจสอบได้ ทำเรื่องโยกย้ายแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงให้โปร่งใส เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการซื้อขายตำแหน่ง ที่จะนำไปสู่การคอร์รัปชัน นักการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งและมีอำนาจต่างๆต้องเปิดเผยเรื่องผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องทางธุรกิจทั้งหมด ถ้าทำได้ก็จะเรียกความเชื่อมั่น จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ ทั้งนี้ตนหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเพื่อเข้าไปผลักดันเรื่องดังกล่าวเพื่อให้การเมืองสุจริตนำไปสู่เศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะให้บ้านเมืองเป็นอย่างไร จะคัดคนแบบไหนเข้าไปนั่งอยู่ในสภา ที่มีค่าตอบแทนไม่น้อย มีสวัสดิการที่ดี และมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง พอกันทีนะครับสำหรับการส่งผู้ต้องหาไปอาศัยเอกสิทธิ์สภา คุ้มครองตัวเอง พอกันทีนะครับ สำหรับการเลือกคนซื้อเสียง คนเทาๆคนหนีการเกณฑ์ทหาร คนไม่ศรัทธาในรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประชาชนเท่านั้นครับ ที่จะเริ่มต้นบ้านเมืองที่ดีที่โปร่งใสที่สุจริตที่เป็นมืออาชีพได้ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ วันเลือกตั้งครับ ใครลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ อย่าลืมซะละ